ของเสือแล้วก็ไม่คือช่วงที่ขาดตลาดเนี่ยเราทำแม้กระทั่งว่าเรา
อืม
โทรไปสวนเสือศรีราชาเพื่อจะถามว่า
มีนมเสือเหรอมีไหมเออ
มีเห็ดนมเสือหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่มีใครรู้จักแล้วก็
อืม
เท่าที่คิดเอาคิดว่ามันเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมากกว่าที่จะ
อืม
เพาะให้มันเกิดขึ้นได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืมแม้แต่อันก็หายากทั้งนั้นเลย มันมีวันที่จะไม่มีไหมคุณเอ๊ะ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะแต่เราก็คือเคยคิดไว้กันว่าถ้าถึงวันที่
อืม
ของเกิดหมดไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราจะทำยังไงคือจะหาตัวอื่นมาแทนไหมอะไรเงี้ยเราคิดว่าก็คงจะก็ตัดตัวนั้นไปเพราะว่าต้องเรียนคุณกรณ์ว่าในสมุนไพรในยาหนึ่งตำรับเนี่ยมีสมุนไพร
ค่ะ อืม
4-50 ตัว
อืม
แต่ละตัวเนี่ยมันมีทั้งสรรพคุณเหมือนแล้วก็ต่างกัน
ค่ะ
บางตัวสรรพคุณก็จะซ้ำกันด้วยนะคะ
อืม
บางตัวมีทั้งเหมือนแล้วก็ต่างกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันคือขาดตัวหนึ่งไปเราก็คิดว่าตัวอื่นๆมันก็อาจจะพอทดแทนได้แต่ว่า สรรพคุณความเข้มข้นก็อาจจะลดลงไปนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่อยากจะเอาตัวอื่นมาแทนเพราะว่า
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าในสมุนไพรหนึ่งตำรับหนึ่งตัวเนี่ยมันมีสรรพคุณเยอะบางทีเนี่ยบรรพบุรุษอาจจะต้องการสรรพคุณตัวที่8ของตัวที่เราเอามาแทนในของตัวที่หายไปแต่ในขณะที่เราเอามาแทนไม่มีสรรพคุณนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมโอ้มันซับซ้อนเหมือนกันนะ
ซับซ้อนค่ะ
เออปรุงเองเลยไหมคะเขาเรียกอะไรคะอืมผลิตเอง
ปรุงเองค่ะปรุงเอง มีคุณป้าเนี่ยคอยควบคุมการปรุงแล้วก็จะมีคนเก่าแก่ที่ตั้งแต่สมัยคุณยายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมาช่วยปรุงค่ะ
อืม อืม วิธีการปรุงเป็นยังไงบอกคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟัง
วิธีการปรุงนะคะก็จะมี ใช้เวลาประมาณอาทิตย์ครึ่งถึง2อาทิตย์นะคะ
ต่อ
ต่อตอนหนึ่งการปรุงหนึ่งตำรับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็จะเริ่มจากการที่ว่าเราต้องซื้อตัวยาเนี่ยมาบดให้เป็นผงให้ละเอียด
ทั้งหมดวัตถุดิบทั้งหมดอย่างนี้ใช่ไหมอืม
วัตถุดิบทั้งหมดค่ะคือมันจะมี2ส่วนคุณก็ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่สามารถบดเป็นผงละเอียดได้ค่ะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องใช้หินบดยาในการบดเพราะว่าเป็นพวกธาตุวัตถุบ้างอะไรพวกนี้นะคะคือไม่สามารถบดผงได้
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บดผงเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าที่ต้องใช้เวลามันประมาณอาทิตย์กว่าเนื่องจากว่าตัวยาเยอะมากนะคะเป็นกิโลแล้วก็พอเราบดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมากรองด้วยผ้าขาวบางเนี่ยให้ละเอียดเป็นผงแล้วก็นำกลับไปกรองอีกทีเพื่อให้ละเอียดจริงๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาปรุงซึ่งขั้นตอนในการปรุงเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งวันแต่ว่าเราก็จะเอาผงที่บดมาประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ยมาปรุงร่วมกับยาที่บดด้วยหินนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ผสมกันลงไปในโกร่งบดยามีหญ้าฝรั่นมีพิมเสนเกล็ดมีน้ำดอกไม้
อืม อืม
บดเป็นก้อนขึ้นมาเป็นก้อนมันก็จะเหมือนดินน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาหั่นเป็นแท่งแท่งแท่ง
อ่า ค่ะ
ตากให้แห้งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนในการที่เราจะพิมพ์เป็นเม็ดออกมาซึ่งที่คุณก๊อตเห็นเนี่ยคือเรา
อืม
handmade เราพิมพ์ออกมาทีละเม็ดติดทองคำเปลวทีละเม็ดค่ะ
อืม โอ้เหรอคะ
ค่ะก็ค่อยๆทำ ค่ะ
แต่ว่ามันละเอียดอ่อนมากอะ
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างที่เห็นเนี่ยกว่าจะผสม
ค่ะ
กว่าจะอัดเม็ดกว่าจะปิดตอง
ค่ะ ใช่ค่ะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ถ้าถาม โดยส่วนตัวเนี้ยก็คิดว่าน่าจะยากที่สุดในการปรุงยาแล้วด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
ในทองคำเปลวหนึ่งแผ่นเนี้ยนะคะมัน จะติดได้เม็ดอย่างเงี้ยประมาณ2เม็ดครึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเรามือเราไม่ฉมังบางทีเราก็จะทองคำเปลวบ้างหรือบางทีเนี่ยติดมันไม่ทั่วทั้งเม็ด
อืม ค่ะ อ่า อืม
อย่างเงี้ยก็ต้องเปลืองทองคำเปลวเข้าไปอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมเราก็ต้องควบคุมด้วยใช่ไหม
ทำเองก็ต้องมีคุณป้าทำแล้วเราก็ทำเองค่ะ
อ๋อ แล้วมีฝึกรุ่นใหม่ๆขึ้นมาทำบ้าง
ก็อยู่ระหว่างการฝึกค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้คือถ้าขายนี่คือขายขวดแบบนี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ เมื่อสักครู่ที่เรียนไปบอกว่า พวกบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากในบ้านทั้งหมดนะคะอย่างเช่นลายมือนี้เองนะคะที่เขียนชื่อฉลากยาเนี่ยก็จะเป็นลายมือซึ่งติดอยู่ที่ขวดแก้วในบ้านเขียนด้วยปากกาขอแร้งนะคะก็สันนิษฐานว่าเป็นลายมือของคุณทุนทวดเขียนไว้แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม
มีการใช้ วิธีการสมัยใหม่นะคะในทางกราฟิกเนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นตัวหนังสือออกมา
อืม
แล้วก็มาเรียงใหม่เป็นชื่อยา
อืม
นะคะ แล้วก็เป็นขวดแก้วแบบนี้เพื่อที่ให้คนรู้สึกว่ามันเป็นยาที่ปรุงออกจากบ้านจริงๆหน้าตาเหมือนกับขวดยาที่อยู่ในบ้านเลยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมา
ค่ะ อืมอืม
ใส่ถุงซึ่งเป็น เห็นเป็นรูๆอย่างนี้นะคะคือเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าขาวบางที่เราใช้กรองผงยา
ค่ะ อ๋อกรองผงให้ละเอียดอืม
ค่ะแล้วก็มาปักด้วยโลโก้อย่างโลโก้ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นโลโก้ซึ่งคุณทวดเนี่ยได้ทำไว้คือเป็นใช่เป็นป้ายไม้แกะสลักซึ่งห้อยติดอยู่ที่หน้าบ้านเหมือนเป็นการบอกว่านี่คือบ้านของหมอหวานอย่างเงี้ยนะคะ
คืออันนี้ตามนี้อ่า ค่ะ อ๋อ หวานนะอ่า
ก็เราก็ใช้โลโก้นี้ใช้อันนี้ค่ะป้ายนี้มาเป็นโลโก้เลยก็ติดแล้วก็ใส่ถุงไว้แล้วก็
ค่ะ
ในถุงเนี่ยก็จะมีคู่มือนะคะที่จะอธิบายสรรพคุณวิธีการทานขอืงยาหอมเราก็ใช้วิธีการ
อ ม
พิมพ์แบบโบราณนะคะคือใช้ตัวหนังสือแบบที่ฉลากยาสมัยก่อนเนี่ยใช้กันแล้วก็มาใช้วิธีตีตะกั่วเรียงพิมพ์
ค่ะ อืม อืม
ค่ะคือเหมือนพิมพ์ดีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กๆรุ่นนี้ไม่ทันละอ่า
ค่ะ ก็คือถึงบอกว่าเรามี passion ในเรื่องพวกนี้เราก็อยากจะหยิบพวกนี้มานำเสนอให้หมดซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอเห็นแล้วก็โอ๊ยน่ารักจังเลยแบบอยากได้ booklet หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันแตกต่างจากยังไงแต่ว่าอ๋อพออธิบายเสร็จเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหแบบ
ค่ะ เออมันคลาสสิกอ่า วิธีการอืม
กว่าจะทำมาแต่ละอย่างนี้ก็ยากอยู่เงี้ยค่ะก็จะเป็นเซตแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เซตอย่างนี้อย่างนี้ขวดเท่าไหร่คะ
ก็สี่ตำรับเนี่ยจะราคาแตกต่างกันมีตั้งแต่100
ค่ะ
130 150แล้วก็200ไล่ขึ้นไป
หนึ่งร้อย
ค่ะ
หนึ่งร้อย
ยาหอมสว่างภพ100 ค่ะยาหอมประจักษ์ 130อินทรโอสถ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสามสิบ ห้าสิบ
150 ยาหอมประจักษ์ก็ยาหอมสุรามฤตก็200 ค่ะค่ะแล้วก็ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น
อ๋อ
เป็นชุดของขวัญค่ะซึ่งเราก็ตั้งใจที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกถึงคุณค่าของยาหอมเลยโดยที่เห็นปุ๊บรู้สึกได้โดยที่ยังไม่ต้องอธิบายเลยนะคะแรงบันดาลใจของกล่องนี้ก็คือจะได้มาจากการที่เราไปค้นของภายในบ้านว่าเอ๊ะคุณทวดมีอะไรเก็บไว้บ้างก็
ชุด อ่า อืม อืม อืม
พบว่ามีกล่องไม้อะค่ะซึ่ง หน้าตาคล้ายๆแบบนี้แล้วก็มีลายพระหัตถ์ของเจ้านายในวังเขียน
อืม
ขอบใจที่คุณทวดได้ถวายการรักษาอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ก็เราก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากทำให้ยาหอมเป็นเหมือนให้การแทนของขวัญด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือในสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ยาหอมเป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีแล้วก็สามารถที่จะเป็นของที่ให้การแทน
ค่ะ
ของขวัญ
อืม
เป็นเหมือนเป็นของฝากของที่แทนความรู้สึกที่ดีอะค่ะเราก็อยากจะให้วัฒนธรรมแบบนี้ยังกลับ
อืมอืม
มาอยู่ในปัจจุบันอีกครั้งค่ะ
อืม เนาะก็สามารถซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นของดีๆเหมือนแบบว่าให้กำลังใจเลยอะเหมือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้สิ่งดีๆอะค่ะอืม
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นที่มาคือเดี๋ยวนี้เวลาใครมาพูดจาชื่นชมหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันยาหอมฉันเลยมาชื่นชมฉันอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าในสมัยก่อนยาหอมเนี่ยเป็นตัวแทนของความรู้สึกที่ดีของกำลังใจให้ความสดชื่นค่ะ
อืม ค่ะเอาละค่ะโหทราบสรรพคุณไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับมากันนะคะมาดูว่าวันนี้คุณเอ๊ะมองอนาคตของตัวนี้ไว้ว่ายังไงวางเป้าหมายไว้ยังไงนะคะเดี๋ยวพบกันในช่วงที่3กับ
ค่ะ
KonThaiKhemKheang ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ KonThaiKhemKheang นะคะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายกันไว้ว่าแหมวันนี้เรามาทำเต็มตัวแล้วนะคะผลผลิตทางวัฒนธรรมนี้อยากวางอนาคตมันเป็นยังไงคะอยากให้มันเป็นยังไงคะคุณเอ๊ะ
ค่ะ ก็ จริงๆนะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเราก็พอใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เราก็คิดว่าในอนาคตเองเราก็อยากจะ ให้ยาหอมหมอหวานก็คืออยู่เป็นกิจการเล็กๆเหมือนที่เป็นอยู่นะคะมีความสวยงามสร้างสรรค์แล้วก็ที่อยู่ก็คือยังก็คงเป็นบ้านหลังนี้คือบ้านหมอหวานบำรุงชาติศาสนายาไทยเพียงแต่ว่าในอนาคตเราก็คิดว่าถ้าเราปรับปรุงบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็น อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่คนที่มาเที่ยว เกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยสามารถที่จะแวะพักนะคะแล้วก็มา
อืม
ดูว่าคนสมัยก่อนแพทย์แผนไทยมีชีวิตอยู่ยังไงแล้วก็
อืม
มีกระบวนการขั้นตอนในการปรุงยังไงรวมถึงเราก็อยากจะมีผลิตภัณฑ์
อืม
ใหม่ๆที่ เกิดขึ้นมาอาจจะมี ความเชื่อมโยงกับ สมุนไพรนะคะกับสรรพคุณหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้ง่ายมากขึ้นกว่าการเป็นแค่ยาหอมนะคะคือเหมือนเป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์ลูกๆหลานๆของยาหอมหมอหวานนี้ตามออกมาด้วยกัน
อืม อืม ซึ่งวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็วางแผนไว้แล้วค่ะอยู่ระหว่างการพัฒนาค่ะ
ค่ะ อ๋อ บอกนิดๆได้ไหมแอบกระซิบหน่อยได้ไหม
ก็คงจะเป็นค่ะ ก็ ช่วงแรกก็คงจะเป็นกลุ่มของพวกเป็นเครื่องดื่มเป็นสมุนไพรอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นลูกอมเป็นอะไรที่มันเป็น
อ่า ใกล้ตัวอืม
ใกล้ตัวค่ะแล้วก็สามารถที่จะคืออย่างบางคนเนี่ยอยากจะทานยาหอมนะแต่พอด้วยความรู้สึกที่พอเป็นยาแล้วเนี่ยก็ฉันไม่ป่วยทำไมฉันจะต้องทานด้วยอะไรอย่างเงี้ยืค่ะดังนั้นถ้าเราแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรอย่างอื่นที่มันสามารถบริโภคได้ง่ายขึ้น
อ ม อืม
มันเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นเนี่ยก็น่าจะค่อยๆคืบคลานเข้าสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
อืม อืม แต่มันจะเกี่ยวอะไรกับยาหอมไหม
ก็อาจจะเป็นเรื่องของกลิ่นหรือเรื่องของสรรพคุณค่ะหรือว่าวัตถุดิบบางตัวใช่ค่ะ
วัตถุดิบอื ม อื มนะคะอ่ะทีนี้ที่ผ่านมาทำมานานเนี่ยคะกี่ปีแล้วเนี่ยที่คุณเอ๊ะลงมาเต็มตัวเนี่ย
2 ปีค่ะ
2 ปี
2 ปี
ที่ผ่านมาเจออุปสรรคอะไรบ้างคะ
อุปสรรคอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการที่เราเป็นกิจการขนาดเล็ก
อืม
ค่ะพอเป็นกิจการขนาดเล็กเนี่ย แน่นอนคือเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอยู่มากนะคะแล้วก็
อืม
การที่อย่างวัตถุดิบเนี่ยที่ราคามันสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆไอ้คะเราจะไปซื้อ ทีหนึ่งเยอะๆเป็นสต็อกเก็บไว้เหมือนเป็นโรงงานผลิตเนี่ยก็ไม่ได้สายป่านเราสั้นนะคะเพราะนั้นก็คือเนี่ยเป็นอุปสรรคหนึ่งที่ว่าเราจะทำยังไงดีที่เราจะสามารถคือมีวัตถุดิบที่ราคาแบบไม่ขึ้นไปได้เลยพวกนี้นะคะแล้วก็
อืม อืม
หายาก
อืม
นะคะรวมถึงการที่เราจะทำ แต่ละอย่างอย่างที่บอกคุณก๊อตไปว่า ขวด ฉลากยา booklet หรือว่ากล่องอะไรต่างๆเนี่ยเราใช้วิธีการที่คนสมัยนี้ไม่ค่อยทำแล้วหรือว่าบางทีก็ไม่มีใครเขา
อืม
มีก็ไม่ค่อยอยากจะทำให้เพราะว่าเราทำเป็น volume ที่น้อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีต้นทุน
ค่ะ
ค่อนข้างสูงค่อนข้างสูงอันนี้เป็นอุปสรรคแรกแต่ว่า
ที่ค่อนข้างสูงอืม
เราก็คิดว่าไม่น่าคือมันก็เลยอยู่ที่ว่าเราจะ position ยาหอมหมอหวานยังไงซึ่งมันก็ตรงกับที่เรา
อืม
วางไว้นะคะว่าเราคิดว่ายาหอมหมอหวานน่าจะไปอยู่ในกลุ่มของเป็น niche market มากกว่าคือกลุ่มคนที่
ค่ะ
สนใจดูแลสุขภาพแล้วก็มีความหลงไหลชื่นชอบในความ
อืม
โบราณด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆคนจะถามว่ายาหอมหมอหวานต่างจากยาหอมอื่นๆยังไงในท้องตลาดเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะเคลมว่าโดยสรรพคุณของเรา
อืมอืม อืม
แจ๋วกว่าเจ๋งกว่าหรือเราปรุงด้วยตัวยาที่แพงกว่ายังไงเพราะว่าทางนี้เราเชื่อว่ายาหอมเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีทั้งสิ้นแต่ว่าความแตกต่างก็คือ
อืม ดีกว่ายังไงอืม ค่ะ
การนำเสนอ
อืม
คือ เราไม่ได้เล่าในเรื่องของยาอย่างเดียวแต่เราก็จะบอกว่าโอ้มีที่มายังไงกว่าจะทำอะไรมาได้แต่ละอย่างเนี่ยมัน
อืม
มีมิติทางวัฒนธรรมเข้ามาซ้อนอยู่ด้วย
อืมอยากจะ สื่อสารไปแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เราถามเรื่องอุปสรรคถูกไหม
ค่ะ
อันแรกเลยเรื่อง เป็นธุรกิจแล้วมันไม่ใช่ธุรกิจเป็นกิจการแล้วการควบคุมต้นทุนมันสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าวัตถุดิบมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มีผลมากไหมต่อ
มีผลมากค่ะ <laughs> เพราะว่าคือพอทำช่วงแรกเนี่ยก็ต้องมีการปรับราคายาเนี่ยขึ้นไป
ค่ะ อืม
พอสมควรเพราะว่าพอมาดูสถิติทางบัญชีแล้วเนี่ยก็คือพบว่า
ค่ะ อืม
บางตัวเนี่ยขายขาดทุนมาอยู่หลายปีเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาทำคือคุณป้าก็จะทำอยู่แต่ว่าคุณป้าก็ไม่ได้ทำในเชิงธุรกิจเหมือนกันคือทำเหมือนกับว่าอ่ะฉันเกษียณแล้วฉันเป็นงานอดิเรกฉันก็ทำแล้วก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยซ้ำที่เราจะเลิกทำไปเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
คุณป้าก็ยังมีงานประจำทำอยู่คุณยายก็เสียอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็มีลูกค้าเก่าแก่เฉพาะกลุ่มนี้ที่มาขอร้องว่าให้ยังทำต่อไปเราก็เลยทำแบบทำไปเพราะว่าเหมือนเป็นความผูกพันความรับผิดชอบต่อคนกลุ่มนี้มากกว่า
อืม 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 อืม
ทีนี้พอมีการปรับราคาขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าการที่มาซื้อซ้ำเนี่ยก็อาจจะห่างออกไปหรือว่าลูกค้าที่เคยซื้อราคานี้ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบแพงขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าอธิบายก็เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าวัตถุดิบมันแพงขึ้นจริงๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นยาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะมาทำแคมเปญอะไรลดแลกแจกแถมได้มันก็คือไปซื่อๆตรงๆแบบนั้นแต่ว่าเราเองเราก็ถึงคิดว่าเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนี่ยมาเพื่อที่จะเสริมคือเหมือนกับว่าสามารถที่จะ
อืม อ๋อ ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
เพิ่ม margin ได้มากกว่าการที่เป็นยาเพราะว่าเรายาเราก็คือด้วยความที่ขายเหมือนการที่เป็น รักษาอาการป่วยเจ็บด้วยก็ไม่สามารถที่จะ
ไปลด
บวก margin อะไรด้วยค่ะ
คุณภาพได้แต่ก็ไปบวกไปลดคุณภาพที่ทำไม่ได้อยู่แล้วไปบวกให้มันมากมาย
ก็ไม่ได้ใช่ ก็ไม่ได้ค่ะค่ะก็เลยก็จะเนี้ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนี่ยมาเสริมเพื่อที่ว่าจะมาช่วยหล่อเลี้ยงตัวนี้ได้
ก็ไม่ได้อยู่แล้วอืมนะ ให้มัน balance หน่อยอ๋อนะคะอ่ะนั่นคืออันแรกอันที่สองวัตถุดิบที่เล่ามามันยากยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันไม่มีทำยังไงคะ
ค่ะ ก็ถ้าไม่มี
หาทางแก้ไว้ยังคะนอกจากไม่ใส่เนี่ย
เรา ก็คือก็ไม่ใส่ค่ะก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ
อืม แต่มันมีไหมคะว่าถ้าอันนี้ไม่มีแล้วอันนี้มันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่เรียนคุณก๊อตไปว่าในสมุนไพรตัวหนึ่งเนี่ยมีสรรพคุณเนี่ย มากกว่าหนึ่งอย่างมากกว่าหนึ่งอย่างบางทีเนี่ย
มากมายแหละอ่าอืม
เจ้าของตำรับอาจจะต้องการสรรพคุณตัวที่7
อืม